สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะพามาตี mini boss นะครับเอ่อซึ่งเขาจะอยู่ตรงนี้นะ อันนี้คือเมืองเมืองนาธานนะครับ แล้วก็จะมีตัวของดันอัพสมุดอัพพรจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะ อืม ตัวนี้จะเหมือนมีบ่อน้ำอย่างนี้นะครับ แต่ว่าตัวบอสเขาจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ครับ เออที่เห็นมีก้อนหินเล็กๆอยู่ สองสาม อันนะครับ แต่ว่าเวลาเราลงไปดูใน map เห็นไหมมันจะเป็นเหมือนกำแพงเหมือนป้ายหรืออะไรสักอย่างนะครับ ตั้งตั้งตั้งอยู่แบบเนี้ย ตรงนี้นะครับ ตรงที่เขาอยู่นะ ซึ่งความสำเร็จนะครับ ก็จะบอกว่าเราต้องเอาชนะเขานะครับ โดยที่ไม่ถูกน้ำแข็งแตกของเขาโจมตีนะครับ ด้วยความที่เขาแว้นแบบแว้นจริงๆจังๆอะนะ พี่ก็จะใช้ Hyper Bloom นี่แหละทุกคน แล้วก็เป็น Hyper Bloom แบบ auto ด้วย ขี้เกียจวิ่งตามนะครับ ปล่อยมันยิงมา อยากจะยิงก็ยิงนะครับ เราจะยืนอยู่เฉยๆนี่แหละ
全都看见了。
ให้มันรู้กันไป สังเกตครับเนี่ยเห็นไหมที่พื้นมันจะมีเหมือนวงๆออกมานะเมื่อกี้นะครับ เออ แล้วพี่ก็โดนน้ำแข็งเห็นไหมพี่โดนแช่แข็งไปหนึ่งรอบนะครับ แต่ว่ายังดีที่พี่มีโล่อยู่พี่ก็เลยกลายเป็นว่าพี่ยังไม่โดน damage นะ อ่าเห็นไหมทุกคนเนี่ยเห็นไหมเขาจะวางวงน้ำแข็งแบบนี้ครับเขาจะชอบวางขวดหรืออะไรสักอย่างมันจะ spin right round อยู่ตรงนั้นเห็นไหมทุกคน แล้วก็จะเป็นน้ำแข็งนะครับ อันนี้คือมันบังเอิญว่าโดนสายฟ้าไรเดนทำลายได้นะ เออสายฟ้าไรเดนก็ตีวงกว้างเกินนะครับ ได้เปรียบจริงๆทุกคนเนี่ยอันนี้ถ้าพี่ไม่มีโล่นี่พี่โดนไปเฉียวๆแล้วนะ เออ นี่บังเอิญว่าพี่มีโล่นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าพี่ไม่โดน damage จากไอ้วงกลมนั้นนะครับ เดี๋ยวมันจะตายแล้วครับ เนี่ยยืนรอมันตาย <laughs> โดยวิธีง่ายๆ Autobot Hyper Bloom เห็นไหมพี่ก็ได้ความสำเร็จแล้วครับทุกคนครับ เออขอแค่มีโล่นะ อันนี้ อันนี้ขอแค่มีโล่จริง เพราะว่าพี่ลองพยายามแบบเอาเบนเน็ตไล่เคาะให้ทันตอนที่มันโยนอะไรนี้มันจะโดนเฉียวๆ พอมันโดนเฉียวๆเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเรามีโล่เลยเนี่ย ยังไงก็ไม่โดนนะครับ เออ เพราะว่ามันไม่โดน damage ไง แล้วเราก็จะได้รับความสำเร็จอันนี้มาเลยนะครับ ทุกคนครับ ความสำเร็จขั้นสุดท้ายก็คือเราต้องเอาชนะตัวนี้นะครับ โดยที่เราจะต้องไม่ให้ไอ้สเปรย์น้ำแข็งเขาระเบิดออกมา คำแนะนำของเราก็คือใช้ทีมเบนเน็ตเซียงหลิงคาซึฮะ อันนี้แนะนำเลยนะครับเบนเน็ตเซียงหลิงคาซึฮะ ปัญหาที่พี่เล่นแล้วเวลาพี่เล่นทีมอื่นเนี่ย จังหวะที่เขาโยนสเปรย์น้ำแข็งออกมาเราจะโดนแช่แข็งด้วยทุกคน พอเราโดนแช่แข็งเนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะไป เคาะไอ้สเปรย์นั้นได้นะครับ มันจะยากมาก ทีนี้เนี่ยถ้าเรามีเซียงหลิง <laughs> จังหวะเราโดนแช่แข็งเซียงหลิงมันก็ปาดสเปรย์ทิ้งได้ เออ หรือว่าเราใช้คาซึฮะสเวอร์วงวางวงวางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ตัวคาซึฮะเองมันชอบดูดไฟทุกคนเวลาเราวางวงเบนเน็ตปุ๊บคาซึฮะมันจะชอบดูดไฟถ้าไม่มีเบนเน็ตคาซึฮะมันจะดูดเป็นน้ำแทนอันนี้จะมีปัญหามากนะครับเพราะนั้นคำแนะนำเลยก็คือเป็นทีมนี้แหละเบนเน็ตเซียงหลิงคาซึฮะครับจะแรงไม่แรงไม่ว่าครับขอแค่ขอพลังงานเซียงหลิงดีๆเลยนะเอออันเนี้ย มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือไอ้มอนตัวนี้นะครับมันจะไม่จ่ายพลังงานมันจะไม่ค่อยจ่ายพลังงานมันไม่มีเม็ดขาวมาจากตัวนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครทำเซียงหลิงมาแบบสองร้อยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเออพี่บอกเลยว่าโอกาสที่จะสเปรย์จะหลุดแล้วก็ระเบิดออกมาได้เนี่ยมันมีสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคำแนะนำเลยเซียงหลิงพลังงานตึงๆนะครับเบนเน็ตพลังงานตึงๆไม่แรงไม่ว่าเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องแรงครับไอ้ตัวนี้เออ ความยากตัวนี้มันจะแว้นมันจะวิ่งมันจะแบบโอ้โห ตียากนะครับตัวนี้เป็นตัวที่รู้สึกว่า น่ารำคาญที่สุดเออแล้วก็มันก็ชอบแบบมีหน้าผามีอะไรแถวๆนี้เยอะมันก็จะไปไต่หน้าผาอยู่นั่นแหละบางทีก็ไปปีนเชือกไปปีนอะไรอย่างเงี้ยโอ้รำคาญมากสู้กับตัวนี้นะบอกเลย เพราะนั้นทีมที่มันตี auto ได้อย่างเซียงหลิงมันก็ได้เปรียบนะครับเออเราก็เลยแนะนำเลยนะครับก็จะได้ ความสำเร็จนี้มาง่ายๆแบบนี้เนาะ ปล่อยเซียงหลิงหมุนไปทุกคนเออแล้วไอ้ขวดนั้นมันก็จะระเบิดเองนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ